ลง Windows สิบ Lite ซึ่งก็คือ Windows สิบ ที่เอามาปรับแต่งสำหรับเครื่องที่มีสเปคต่ำ เป็นโน้ตบุ๊ก Lenovo นะครับ แถมมียันเหนือดวงมาด้วย <laughs> เลย เลยเอามาโพสต์สักหน่อยหนึ่งนะครับ มันสวยดีนะครับ ของเดิมมันเป็น Windows เจ็ด ลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ ก็เลยสามารถลง Windows สิบ ได้ แต่สเปคเครื่องเขาจะต่ำไปหน่อยนะครับ ต้องใช้ Windows สิบ Lite ซึ่งก็ใช้งานได้เหมือนกับ Windows สิบไปแหละ แต่เขาจะตัด service บางตัวออกเยอะเหมือนกัน เป็น จี สี่สิบ นะครับ จี สี่สิบ สภาพก็เก่าเหมือนกันนะครับ เก่ามากเหมือนกัน แต่ก็พอลงได้ ผมก็ลงไปให้แล้วนะครับ เช็คดูแล้วใช้ได้หมดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเน็ตเสียง ดูหนังฟังเพลง YouTube อ่ะยังไม่ได้ลงไลน์ เดี๋ยวลงไลน์เพิ่มไปอีกอันหนึ่ง แล้วก็ลง Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ให้ด้วย ขอให้มีความสุขทุกคนนะครับ สวัสดีครับ